สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดคุยถึงการตั้งท้องกระต่ายนะคะ แล้วก็การเตรียมตัวคลอดนะคะ แม่กระต่ายจะ เอ่อตั้งท้องประมาณ สามสิบ วันหลังจากวันที่ผสมนะคะ วันนี้เรามีแม่นิวซีแลนด์ที่ผสมแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ด แม่นะคะ ตอนนี้กำลังรอคลอดนะคะ แม่กระต่ายเนี่ยนิสัยเขาจะเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าเขาเริ่มตั้งท้อง หรือเริ่มใกล้คลอดเขาจะมีนิสัยดุร้ายขึ้น อ่าเนี่ยเนี่ยจะจับไม่ค่อยได้แล้วเห็นไหมคะ จะเสียงร้อง เขาจะไม่ให้จับแล้วเขาจะดุ อ่า จะเป็น เป็นลักษณะปกติของแม่กระต่ายทั่วไปนะคะ ทีนี้เรามาดูการเตรียมรังคลอดสำหรับกระต่ายนะคะ เราจะวาง เอ่อ ตะกร้าให้เขาล่วงหน้าก่อนวันคลอดสักประมาณ สองถึงสาม วันค่ะ เพื่อให้เขาเตรียมรังคลอดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรังที่สำหรับทำคลอดกระต่ายนะคะ รังสำหรับทำคลอดกระต่ายเราจะใช้เป็นรังพลาสติกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่หญ้าแห้งลงไปเล็กน้อย ใส่ไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นำไปให้แม่กระต่ายในกรงของเขาเลย แม่กระต่ายจะดึงขนตัวเองเพื่อที่จะเตรียมคลอดลูกนะคะ บางตัวก็จะดึงขนล่วงหน้า สองสาม วัน บางตัว เขาก็จะดึงวันคลอดเลยก็มี บางตัวไม่ดึงขนเลยก็มีค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่กับทักษะการเลี้ยงลูกของแต่ละแม่นะคะ ส่วนใหญ่คอกแรกๆเนี่ยบางทีเขาอาจจะเลี้ยงลูกไม่ค่อยเป็น มีลูกตายบ้าง ไม่เลี้ยงลูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องปกติ แต่สำหรับคอกถัดไปแล้วแม่กระต่ายก็จะเริ่มเลี้ยงลูกเก่งมากขึ้นนะคะ ตะกร้าที่เราใช้เราจะใช้เป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ ประมาณ สามสิบคูณยี่สิบ เซนนะคะ ฟาร์มของเรานะคะจะจดรายละเอียดไว้ทั้งหมด ผสมวันที่เท่าไหร่ พ่อเป็นใคร แม่เป็นใครนะคะ นี่จะเป็นรหัสของฟาร์มเรานะคะ วันที่วางตะกร้า เราจะจดรายละเอียดไว้เพื่อที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ แม่กระต่ายเขาก็จะเตรียมตัวคลอดประมาณ สองถึงสาม วัน หรือบางตัวก็คือดึงขนวันที่เขาคลอดเลยก็มี บางตัวไม่ดึงขนก็มีค่ะ เป็นปกติเลย แล้วแต่เทคนิคการเลี้ยงลูกของแต่ละแม่นะคะ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ผสมวันที่ สิบเจ็ด เราจะวางตะกร้าล่วงหน้าประมาณ สาม วันค่ะ ในการผสมอ่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นสัตว์ใกล้ๆกันเราจะจับผสมพร้อมๆกันทั้งหมดค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาถ้าแม่กระต่ายตัวไหนไม่เลี้ยงลูก เราก็ยังพอเอาไปฝากแม่ที่เขาคลอดพร้อมๆกันได้ค่ะ อ่า นะคะ เราจะจดรายละเอียดไปทั้งหมดเลย ใครมาจากไหนเพื่อที่ว่าป้องกันการผสมเลือด เอ่อ สายเลือดชิด หมายความว่า เอ่อ พ่อแม่กระต่าย ที่มาจาก คอกเดียวกันแบบนี้เราจะไม่นำมาผสมนะคะ เราจะผสมแยกสาย แยกสายกันนะคะ เพราะว่าการผสมในลักษณะที่มีเลือดชิดเนี่ยจะทำให้กระต่ายพิการได้นะคะ หรือเสียชีวิต การผสมเลือดชิดเราไม่แนะนำให้ผสมนะคะ ต้องจับแยกนะคะ อ่า เราจะจดรายละเอียดไว้ทั้งหมด วันนี้ก็จะวางประมาณ หก ตะกร้าค่ะ จากทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด นะคะ แต่ตอนนี้จะเริ่มทยอยละ ทยอยเตรียมคลอดกันหมดแล้วนะคะ อ่า การวางตะกร้าเราจะวางเข้าไปในกรงเขาแบบนี้เลยนะคะ แม่กระต่ายจะเข้าไปสำรวจละ อ่า เขาก็จะเริ่มเตรียมตัวแล้วนะคะ เป็นรังสำหรับคลอดลูกนะคะ อันนี้เทสวางให้ดูสองที่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไล่วางทั้งหมดเลย ตามวันที่เขาคลอด กระต่ายใช้ระยะเวลาตั้งท้องประมาณหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็คลอดลูก หลังจากนั้นลูกก็จะอยู่กับแม่ประมาณ สี่สิบห้า วันนะคะ ถึงจะหย่านม นี่ค่ะ เดี๋ยววันไหนถ้าเขาดึงขนแล้วเดี๋ยวฟาร์มเราจะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ